อุทธัจจะกุกกุจจะ ใจที่ยังไม่หยุดนิ่ง อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านและความรำคาญใจ เป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าที่บดบังไม่ให้จิตเข้าถึงความสงบ มันคือการที่ใจไม่อยู่กับปัจจุบัน บางครั้งลอยไปข้างหน้าด้วยความคิดฟุ้งซ่านไม่สิ้นสุด บางครั้งหันกลับไปข้างหลังด้วยความเสียใจ หรือมีสิ่งที่คาใจในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า จิตที่ฟุ้งซ่านย่อมไม่อาจเห็นความจริงตามที่เป็น เหมือนน้ำที่ถูกลมพัดกระเพื่อม ย่อมไม่สะท้อนเงาได้อย่างชัดเจน และจิตที่รำคาญใจก็เปรียบเสมือนดังคนแบกหินหนักไว้บนอก แม้อยากเดินไปข้างหน้าก็อึดอัดและเหนื่อยล้า หนทางที่จะคลายอุทธัจจะกุกกุจจะไม่ใช่การบังคับให้ใจนิ่งในทันที แต่คือการฝึกสติให้รู้ตัวในทุกอิริยาบถ เมื่อใจฟุ้งไปก็รู้ว่าฟุ้ง เมื่อใจรำคาญก็รู้ว่ารำคาญ การรู้เช่นนี้เปรียบเสมือนการวางภาระลงทีละน้อย ดังพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นด้วยสติย่อมไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม เมื่อใจหยุดดิ้นรน ฟุ้งซ่านและรำคาญ ความสงบก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง และในความสงบนั้นปัญญาย่อมเกิด เห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง